Oh my God, you see how big is that?
ทำไมมันซูมไม่ได้อ่ะ How come it cannot zoom this one?
ไลฟ์สดซูมได้ด้วยเหรอ
ซูมได้นะ
ซูมได้
ได้เหรอ
ซูมได้ แต่อันนี้ซูมไม่ได้อ่ะ
TikTok
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ TikTok อันนี้ Facebook ไง Facebook ซูมได้
จับปลาน้อย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ เนี่ยค่ะ ออสตินจับปลา
They not bite, they cut.
They cut.
How do they cut?
They have the sharp one.
Like on the back they have something. How you cut like this?
ได้ยินไหมคะทุกคน
It's like the line on the back like that.
What about my legs?
No, they cut feet and hand.
They cut everything. Move out.
They only cut your foot because if you're not wearing
เบิ่ง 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 ออสติน เออ เออ เอา พี่ออสตินก็อยากจับ บักท่านว่าก็อยากจับบัดนี้ ทำไงจะซูม เออ นี่ไงซูมได้แล้ว เออ นี่ไง
ซูมแล้ว
คุณ ไปได้แล้ว พี่ออสตินจับปลาได้แล้วค่ะ ปลาข่อใหญ่ โอ้โห โอ้โห ลูกกู มาเด้อ บ่คุ้มดอกค่ะ พระเจ้าขา สระนี่ 3,500 ได้ปลาอยู่สามโต บ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นอยากจับก็เลยให้เพิ่นจับ
3,500
3,500 อ้าย
จับจักโตแล้ว
พวน พวน พวนนะ เออ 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 พืชเองก่อนนะ บ่ได้ยินดอก เออ เอา หมู่เจ้า จับลูกจับ เอาให้มันสมอยากจับนั่น เออ เบิ่งหมู่เจ้าเอ้ย เบิ่ง ปาติโท มาได้ตัวใหญ่แท้ เบิ่ง เออ หมู่เจ้าเอ้ย เพิ่นอยากจับปลาเนาะ เพิ่นเอาขึ้นมาแล้วบัดนี้ เอ้ยเนาะ ได้ยินนะคะหมู่เจ้าขา ได้ยิน โอเคค่ะ ได้ยินแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งคุณ อยู่ในสระ ไหนลูกไหน ป๊าด โตใหญ่
ใหญ่คือไกลบ่ มีไกลส่ำนี้บ่
เบิ่ง เออ เพิ่นถ่ายรูปกันด้วยบัดนี้ เออ เบิ่ง มาเด้อค่ะ มาจับปลากับไอ้ออด เอา อุ้มลูกดู บักอันนี้ก็ได้ ออสตินจับปลา มาค่ะหมู่เจ้าขา ผู้ใดอยากมาจับปลา มาซอยจับนำกัน เอ้ย หลวงพ่อเพิ่นอยากลงจับค่ะ แต่แม่บ่ให้ลง ไหนลูก ปลาช่อน โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ปาติโธ กี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้ จับสามตัวแล้วครับ
จับปลาช่อนได้สามตัวนี้แล้ว
สามตัวใหญ่
ปาติโธ เดี๋ยว จริงเลย
โอ้ อย่าเพิ่งวาง
เบิ่ง
โอ้ อย่าเพิ่งวาง
อันตี้อยู่นี่ค่ะ อันตี้ อันตี้ เออ มึงก็จับได้แต่โตส่ำนั่นแหละ อันตี้
โอ้โห
โอ้ ไหน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมันเฮ็ด เบิ่งมันเฮ็ด เดี๋ยว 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 เบิ่ง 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 เออ เบิ่งเป็นหยัง เดี๋ยวมึงสิถืกกูทุบ เบิ่ง บักห่า กูงึดหลาย นี่ นี่
ส่งเลขบัญชีมาให้พี่
พ่อกับลูกเพิ่นนั่งอันนี้ค่ะ นั่งเบิ่ง ลูกมาจับปลา บักพ่อมานั่งเบิ่ง ทุกปีมึงคือจับ ปีนี้มึงคือบ่จับ ไอ้สติ๊กอีหยังก็
อยากจับหอย
บ่อยากจับปลา
บ่อยากจับหอย
โอเค จับก็จับ ว่าซั่น
ปีนี้บ่มีหอย
ฮะ
ปีนี้บ่มีหอย
ปีนี้บ่มีหอย
อยู่กางเกงแมว
<laughs> บักห่า กูงึดหลาย เออ นี่ เอา หมู่เจ้า จับค่ะ จับ มาเด้อ ไหน อันตี้ โอ้ย กะสมกับผู้เฒ่าจับปลาอยู่ดอกนี่ อันตี้นี่แหม เบิ่ง เอ้ยเนาะ เจนสัน don't do หลวงพ่ออยากจับ หลวงพ่ออยากลงไปจับ แต่ไม่ให้ลง ไม่ให้ลงค่ะ บ่ให้ลง เพราะว่ามันสิถืกปลาดุกค่ะ พระเจ้าค่ะ นางบีขี้คร้านออยเอา เออ อีหลีจ้ะ ขี้คร้านออยเอา พุ่น พี่ออสตินอยู่พุ่นค่ะ น้ำมันกำลังลงนะคะทุกคน อยากไปจับปลาแท้จ้า คิดฮอดบ้านเฮาเลย คุณวิภารัตน์มาค่ะ คุณซีนะคะ บอกว่าออสตินโคตรเก่งเลย คุณแม่ภูมิใจแน่ค่ะ หล่อเท่เก่งสุดๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ นะคะ มุเจ้าขา เชือกฟางมัดหูกางเกง คืออีหลีค่ะ มุเจ้าขา แม่นค่ะ แม่น มีไหมอีก มีอีกไหมอะลูก ร้อนไหมคะ ฮ้อนอยู่จ้ะ แต่ว่าบ้านนางบีก็ ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่องศาเหมือนกันนะคะ 32 ละมั้ง
Yeah, but not really when
เบิ่งหา หมู่เจ้าเอ้ยนะคะ สูบปลา ปลาอย่างนั้น
If it's
ปลาเนื้ออ่อน ปลาเก๋าเหรอ ว้าว ได้มีปลาเก๋าด้วยนะคะ มีปลาเก๋า ปลาการ์ตูน นั่นปลาการ์ตูน มีปลาการ์ตูนด้วย สวัสดีค่ะ เอื้อยบี สวัสดีครับ คิดถึง เพิ่งว่างมาเบิ่งเอื้อย กิตติพงษ์ สวัสดี กิตติพงษ์ เป็นจังใดแน่น้องหล้า
Here we go.
ฮะ
You should take off your clothes.
ไลฟ์ในเพจ เพจนางบี
Take off your shirt.
แชร์ แชร์หน่อย
นั่งเบิ่ง หลวงพ่อไปแล้ว
หลวงพ่อ หลวงพ่อ Change the pants. I bring the pants for you. ว้า สิมาลงกับกางเกง
How you scream, you almost fall.
ปลาตะเพียนว่าซั่น ป๊าด อันนี้บูแฮง สิใส่สุดหล่อๆ ลงไป กางเกงแม่ซื้อให้ตัวละ 2-3,000
Where is the pants?
I bring in Jaden bag in the car.
In Jaden bag.
Here is similar with Jessica one, okay?
Bag in the car.
You can change in the car.
Yeah, go change.
The black color. หลวงพ่อว่าซั่น สิลงไปจับปลา กางเกงแม่ซื้อให้โตละตั้งบักหลายพัน กางเกงแม่ซื้อให้โตละเกือบละ 3,000 สิใส่กางเกงโตนี้ลงไปจับปลา หมู่เจ้าเอ๋ย หนูเจสจับปลาไหมคะ บ่ บ่
จับปลาบ่
ไอ้สติ๊กอยากจับบ่ปลานะ
บ่ อยากจับหอย
อยากจับหอย
อยู่นี่อยู่ที่นอน
อยู่เจออะไรแข็งๆ หำแล้ววะ แข็งๆ นั้น ว้าว
What's wrong?
เอา ออสช่วยว่ะ ออส อานตี้แก่แล้วไม่มีแรงไหน
What's wrong?
ปฏิโท โอ้ โอ้ เอื้อกวายเข็น ว้า เบิ่งแต่งโต มึงสิโยนขึ้นมาหาแมงติ บ่ พุ่น พุ่น ไปทางพุ่น พุ่น พุ่น บอกว่าอย่าโยนขึ้นมาทางพี่ ลูกอีนอแตด เบิ่งนี่ บ่ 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 หนูเอาน้ำหวานจับ
Mom.
Yes, yes.
This is the pants I bought.
No, Stick, I know what I'm doing, okay?
Okay.
หวานหวาน เดี๋ยวตัวนี้เอาล่างแล้ว
วุ่นวายเนาะหมู่เจ้าเนาะ หลวงพ่ออยากลงมากๆ แม่นค่ะ อยากลงแฮงหลาย บ่สนค่ะ ว่ากางเกงแม่กูสิซื้อให้ถืกหรือแพง อีหลีจ้ะ
Catch it.
อานตี้บอกด้วยนะ Catfish is cannot catch because it will hurt. เข้าใจบ่
บ่ต้องจับปลา
เบิ่ง
นี่จับหอยอยู่บนที่นอน
มีคนบงการนั่งไร
เป่งน้ำค่ะ เป่งน้ำ อุ้ย อีห่านี่มาบอกว่าผู้แท้ว่ากูเป็นผู้บงการ พุ่นบักบงการน่ะ นั่งเป่งยัน ยืนเป่งน้ำอยู่พุ่น เออ
พี่คิม พี่คิมตีเบ็ด ปลาพยาบาล
มันจะไปโดนหัวเขา เบิ่งผู้แน่ลงไปจับปลาอยู่ข้างล่าง บักอันนี้มายืนนั่นซิดเบ็ดอยู่ข้างเทิง เบิ่ง อ้าว แต่ละคนหมู่เจ้าเอ้ย สิบ่ให้จ่มได้จั่งใด ทั้งลูกทั้งหลาน ผู้หนึ่งจับปลาอยู่ข้างล่าง ผู้หนึ่งยืนซิดเบ็ดอยู่ข้างเทิงลงไป
ศรีณรงค์มีแต่คนเต็มนะ
เออ อีหลี เออ กูละงึดหลาย ชอบบรรยากาศ แม่นบ่ นี่เลยค่ะ มาเบิ่งเอาค่ะ มาเบิ่งเอา หมู่เจ้า ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ก็มาซอยเล่นขี้ตมก็ได้ค่ะ บ่ต้องจับก็ได้ เพราะว่าปลามันบ่ค่อยมี ลูกอยากจับค่ะ เพิ่นก็เลยว่า ไปหาซื้อปลา ไปหาซื้อสระ อันนี้ไม่ใช่สระเรานะคะ สระคนอื่นค่ะ แต่ว่าเราซื้อนะคะ เราซื้อเหมาสระเอานะคะ หมู่เจ้าขา เพื่อที่แบบว่าลูกอยากจับ
I move.
เพิ่นก็เลยมา อันนี้ เพิ่นก็เลยมา อัน พาอาเพิ่นนะคะ อาแก้ว แล้วก็น้องเขานะคะ น้องคิม น้องคิมก็เป็นลูกพี่ลูกน้องเพิ่นนะคะ หมู่เจ้าขา กับน้องๆ เพิ่นนั่นล่ะ มีแต่ไทพี่น้องหั่นล่ะ หมู่เจ้าเอ้ย กับอันตี้ อีอันตี้นี่ตื่นเต้นแฮงกว่าหลานอีก อันตี้เป็นเด็กนอกค่ะ เขาก็เลยตื่นเต้นมาก เอาไม้ขึ้นว่ะ ไม่เอาไม้ขึ้นเหรอ ว้า เอาไม้ขึ้นก่อน ป้า ตัวใหญ่ก็ยังเหลืออยู่เด้นี่ โอ้ย ลาฮู ลาฮู หนูมีแรงยกไม้ไหมอะลูก โสดนะคะ โสดนิสัยดี นี่เลยค่ะ เสื้อสีส้ม เป็นคนซื่อๆ ซื่อบื้อ <laughs> เอ้ย เสื้อแดงคนนู้นนะคะ เป็นแม่ลาฮู
แม่ก็โสดนะ
แม่ก็โสดค่ะ <laughs> ไหนหลวงพ่อ ป้าด หลวงพ่อลงแล้ว
ไหนหลวง
ลงแล้ว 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 เอาลูกกู ลงได้บ่บัดนี้ เอา ฮะ
กว่าจะได้ลง
Just slide on your butt.
Not slide. Here มาลงทางพี้ Come this way, come this way. โอ้ย หลวงพ่อกูบัดนี้ โอ้ย อยากลงแฮงหลาย โอ้ย กางเกงกะหลวมบัดนี้ โอ้ย น้องบ่แม่นสิหลุดหำบ่น้อ กางเกงในแฮงแต่บ่ใส่ Journalist มีใครมียางรัดผมบ้างอะ เอาไปฮัดขากางเกงให้น้องเนี่ยบ่ลูก
You see all the fish in the water?
Baby, you should roll up your pants first. I mean, like, over here, over here.
Do like a short.
Over here. Roll it up. Yes. Roll it, roll it.
Even the leg.
Roll. Roll, roll outside, not inside. มา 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 เดี๋ยวมามีไปทำ อ่ะ หนูเจน อ่ะ
The leg.
I go do. Okay. I go do for him.
โอ้โห
Can I borrow this? Give me.
For what?
I take for him.
She want to tie him.
Just wait, just wait, just wait. Mommy gonna do for you.
<laughs> And maybe the leg can do like a short.
Hang on, hang on.
โอ้
เดี๋ยวมามีไปทำให้
สติ๊ก เดี๋ยวสติ๊กไปทิ้งปลานะ เดี๋ยว
เฮ็ดไก่โอฟาง
ฮะ
ไก่โอฟาง
ปลาโอฟาง
ปลาโอฟาง
เดี๋ยวสติ๊กไปนั่งตรงนี้ เดี๋ยวเอาเจเดนมาเนี่ย
เฮ็ดให้ดีอ่ะ เฮ็ดปลา
ปลาแคมปิ้งนะ
แคมปิ้ง
เออ แล้วสติ๊กก็ไปปิ้งปลาอยู่
Yes.
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย Careful the catfish, okay? ไปไป บอกน้องด้วย Come on. โอ้ยเนาะ
Go with Austin. Go with them, go with them.
Go, go, go. เอา นี่ เอาปลาช่อนไปให้พี่เจนสันจับหน่อยเด้อ
Tell Austin, take him.
โอ้ยเนาะ บ่เคยจับปลาค่ะ อันนี้คือครั้งแรกของหลวงพ่อเลยนะคะ
เขาจับแล้วหมดแล้ว เพิ่งจะได้ลง
เออ
ก็จะย่าง
ครั้งแรกของหลวงพ่อค่ะ
โอ้ย ไม่ได้ไป
โอ้ย
แค่นั้นแหละ
ทั้งขยะแขยง ทั้งอยากลงจับ เออ อีหลีค่ะ เบิ่ง
โอ้ย กลัว
โน่ ว่าซั่น ทั้งขยะแขยง ทั้งอยากเล่นเอ้ย หลวงพ่อเอ้ย เออ โยนขึ้นมาให้ผู้ใด
ไม่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ยุทธจะเสียบไม้แล้วก็ปิ้ง
ล้างน้ำแล้ว เออ เออ เบิ่งอะ รถมาเจ้าเอ้ย หลวงพ่อนี่คือครั้งแรกของหลวงพ่อเลยนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่ 2 ขวบเนาะ มื้อเจ้าเนาะ ขวบ เออ 2 ขวบ เอา อยากลงไปหันได้ว่าให้จับ บ่อยากจับบัดนี้ เออ เออ อันตี้ก็สอนบัดนี้ บอกว่ามันรู้สึกแปลกๆ ว่าซั่น รู้สึกแปลกๆ เอาบัดนี้ เอาลูกข่อย เอา
เหมือนจะสนุกอะเนาะ
เห็นคนอื่นเขาสนุก แต่ตัวเอง อันตี้ก็กำลังสอนหลาน เออ เออ ให้จับปลา เออ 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 อันผู้หลานน่ะ เออ เอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ย กูสิเฮ็ดจังไดดีหนอ โอ้ยหนอ เออ
กำลังเทรน เอา
เออ อันตี้กำลังเทรน โอ้ ไปจับใบไม้ อันนั้นลูกใบไม้ สิ Just start to learn, start to learn a little bit per time. โอ้ยเนาะลูก โอ้ย ตาลุตนแท้เนาะนี่ เห็นผู้อื่นเขาเล่นเป็นตาม่วน บาดนี้เจ้าของนะคะ ไม่เคยทำแบบนี้ บาดนี้ก็เลยลงไป บาดนี้ เอา ถ้าเบิ่ง สิเป็นจังใดบ่ บาดนี้ เอา ถ้าเบิ่งเอาค่ะ บักกะใหญ่น่ะ ม่วนแฮงหลายน่ะ ออสตินน่ะ ไปยืนกลางใจ อันนั้นบ่จับปลาน้อยเด้อ อันผู้พี่น่ะ ผู้พี่น่ะ ถ้าจับแต่ปลาใหญ่ เออ ผู้พี่น่ะ ถ้าจับแต่ปลาใหญ่ อันผู้น้องนี่ อยากเล่นอยากม่วนค่ะ หันแต่ว่าย้าน บ่เคยเล่นนะคะ ครั้งแรกของเขา Sarai, Sarai, just walk on the side. Jen, just walk on the side and have a look first. Probably you can pick up some small one first.
โอ้ย ตัวใหญ่อีกแล้ว
พุ่น พุ่น ตัวใหญ่แล้ว เออ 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 น่ะ ถ้าจับเอาแต่ตัวใหญ่ยังวะ เออ
โอ้ย โยนให้เข้าถังว่าซั่น เอาโยนให้เข้า
มันจะโดนน้อง เอ้ยเนาะ โยนให้เข้าถังมาเนี่ย ว่าลุงหยุดจุดไฟหนี จุดไฟไล่
Go with Tanwa. Jensen have a small one here with auntie.
With auntie, the small one.
Go, go with her.
No, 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 behind, behind.
Take it.
เอาละ สิได้บ่เนาะบาดนี้ โอ้ย ปลา โอ้ยเนาะ เอ้ย เอ้ย เพิ่นย้าน เอ้ย เอ้ย ลูกกูย้านปลา เอ้ย อ้าว อ้าว ลูกกูย้านปลา Yeah, throw it, throw it. อ้าว โยนบ่พ้นบาดนี้ โอ้ย น้องมาเจ้าเอ้ย โอ้ย เอ้ย เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเฮ็ด โอ้ยเนาะ เพิ่นย้าน เอา อ่ะ แก้ว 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 It's okay, it's okay, you can do, you good, you do good, you do good. โอ้ยเนาะ นี่ อยู่หม่องบัว เจ้าเอ้ยเนาะ หลวงพ่อ
กินปลาแต่ว่าจับปลา
บักอันนั้น ออสตินเนี่ยไปหาจ้องแต่โตใหญ่นะคะ เขาไม่กินนะคะ เขาก็เลยจับบ่เป็นแม่นบ่ หลวงพ่อ
Mom, should I go catch?
I think you don't need to.
ยืนงงว่ะบัดนี้ เออเนาะ หลวงพ่อเอ้ยเนาะลูก เนาะ เบิ่งมื้อเจ้าเอ้ย คือแฮง
With the number 9. But I explained to you about
ปลาดุกนะ ระวังปลาดุกนะวาเอ้ย ระวังปลาดุกนะ
อันตี้ อันตี้ โยนปลาให้หลานจับแน่น่ะ
เบิ่ง แข็งแล้วค่ะ หลวงพ่อกูแข็งแล้ว แข็งอยู่กับหม่อง
ปลามาหาหลวงพ่อแน่
ออสตินก็ไปเอาแต่ตัวใหญ่ๆเด้อเพิ่นน่ะ ตัวน้อยกูบ่จับเด้อ บักอันนี้ก็ได้ No, you cannot wear the shoe. เบิ่ง สิเอารองเท้าลงไปจับปลาบัดนี้
Stuck in there.
โอ้ย แม่เจ้าเอ้ย ฮ้องแม่เอารองเท้า
มาดู ธันวายังจับได้เลยนะ
เพิ่น
เออ ธันวายังเก่ง
ปลาดุก โอ้ย โอ้ยเนาะ เบิ่ง เจ้า
จับจับตัวเนี่ย
Yes.
You have Lera clothes on?
โอ้ สนุกใหญ่แล้ว พี่ออสติน หาจับเอาแต่ตัวใหญ่ๆ Yes.
I should change into your brand and go catch fish.
เออ yeah. Not bring.
Jensen, can you hold the one with Austin or no?
ไปเอาแต่ตัวใหญ่ผู้อ้าย คำหลวงพ่อท้องแข็งแล้วก็สั่น เออ
You want me to go?
No, I not have. No, no, we cannot wear in the mud like that. เบิ่ง
Ah, one there.
Where?
With the old guy.
เออ เออ เอา
See, swimming away.
เออ นั่น พูนปลาตัวใหญ่ๆ อยู่ทั้งพุ่นเต็มเลย พี่ออสตินกับทวดน่ะ
One, one, have one here.
เออ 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 เพิ่นม่วน
In front of Auntie.
กับคุณยายเพิ่น เออ
Auntie มีอยู่พุ่นดิ
เออ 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 ม่วน เบิ่งบักหวา เบิ่งบักหวาอุ้มปลา
Jensen, take it.
โอ้ย
Don't be scared,
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Jen.
You have to hold really tight.
เออ Don't talk.
Jen, do it tight.
เออ เอ้ยเนาะหลวงพ่อ อันผู้น้องก็ทำเป็นเฮ็ดหลุดมือ เพื่อที่จะให้อ้ายเพิ่น เออ บัดนี้อันผู้อ้ายก็จับบ่เป็นบัดนี้ ยืนแข็งอยู่หม่องนี้ละ ก็ดี เขาไม่เคยจับนะคะ หมู่เจ้าขา หลวงพ่อเพิ่นบ่เคยจับปลานะคะ เขาก็ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าลูกเองไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ ลูกบ่ได้อยู่นี่ค่ะ ลูกตัวหลวงพ่อเนี่ยไปตั้งแต่อายุ 2 ขวบเนาะหมู่เจ้าเนาะ เออ 2 ขวบนะคะ ไปตั้งแต่ 2 ขวบ เพิ่นก็เลยนะคะ ไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้เลยนะคะหมู่เจ้าขา นี่ก็คือครั้งแรกของเขานะคะ เพิ่นเห็นหมู่ม่วนนะคะ ทั้งย้านมันสกปรก ทั้ง No, go that way. ทั้งย้านมันสกปรก หนูโยนขึ้นไปฝั่งนู้นลูก ทั้งย้านมันสกปรก ทั้งอยากเล่นอยากจับ หมู่เจ้าเอ้ยเนาะ ภาษาเพิ่นแหละ ภาษาเด็กน้อย อีหยังอ้าย ฮะ แนวไหน ลูกก็นอนแล้ว หนูเจสไม่อยากจับเหรอ บ่อยากจับปลาบ่ ว้า
This is the garbage.
ตายห่าเลย ขี้ตม Jess, you not want catch? You not want catch it?
Stick told me not to.
โอเค บ่ต้องไปจับดอก โตใหญ่คักว่าซั่น แม่นบ่ เอ้ยเนาะ เบิ่ง อีปูบอกมา มา เดี๋ยวตำให้ ขาตั้งกล้องเอามา เดี๋ยวพี่ตำให้ เอาบอก เออ ตำก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่ตำส้มให้ เบิ่ง บักหอยก็เต็มเลยนี่ หอยเต็มเลย เบิ่ง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะหมู่เจ้าค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้า ปาติโท บ่แม่นหน่อยๆ เด้ดิ หลายเติบอยู่เด้ ตัวใหญ่ ตัวน้อยๆ ก็บ่ค่อยมี ถามว่าคุ้มไหมกับ 3,500 ไม่คุ้มหรอกค่ะ ปลามันไม่ค่อยมี บ่คุ้มดอก ได้ปลาตัวใหญ่ประมาณ 10 กว่าตัว ถึง 10 ไหมอะ ถึง 10 ตัวไหมตอนนี้ บ่น่าสิฮอด บ่น่าสิฮอด 10 โตค่ะตอนนี้นะคะ สำหรับปลาตัวใหญ่ หลวงพ่อ หลวงพ่อ นั่นเด้ ปลาอยู่ข้างหน้า ปลาอยู่ตรงนี้แหละค่ะหมู่เจ้าค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่กล้าจับนะคะ เพิ่นบ่กล้าจับค่ะ Yes. Yeah, yeah.
เพิ่นย่าน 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 เพิ่นย่านปลา เออ นั่น นั่นแหละลูก ทำแบบนั้น Yes. เออ นั่นแหละ คิดถึงบ้านเลย น่าสนุก แม่นบ่ แชร์แล้วจ้า ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ความสุขบ้านๆ เออ
ถ่ายรูปไหม
เออ เออ เออ
มันถ่ายไม่สวยเนาะ
ได้บ่หลายจ้า ได้ไม่เยอะค่ะทุกคน
บ่เยอะ
ไม่เยอะ
3,500 มีจับปลาแล้ว
3,500 ก็มีอยู่สามสี่โตนี่แหละ เนี่ยแหละเงิน 3,500 ได้ส่ำนี้หมู่เจ้าเอ้ย ค่าน้ำมันอีก นี่ นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวใหญ่
ไม่มีปลาขาว
เออ เนาะ ไป มีแฮงบ่บัดนี้ มีแฮงบ่
เราจะไปขับรถไถเล่น
มักบ่
Have a big one there. Behind the stick.
ข้างหน้า ข้างหน้าพี่หวานนั่น
เพิ่น
Yeah.
เนาะ เพิ่น มีกิจกรรมแบบนี้คงไม่กลับง่ายๆ เพิ่นบ่อยากกลับกันหรอกค่ะ เขาไม่อยากกลับกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องกลับ แม่นจ้ะ หมู่เจ้าจ๋า เพิ่นอยากอยู่นี่นะคะ เขาอยากอยู่นี่ แต่ว่าก็ต้องไปนะคะ แต่ก็ต้องกลับค่ะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่าง เอาหมู่เจ้าเนาะ ลูกก็ยังเรียน ลูกก็ยังเรียนอยู่จ้ะ ทั้งกับติดสัญญาข้อตกลงของพ่อเขาด้วยเนาะ ตอนนั้น ตอนที่นางบีไม่มีเงินนะคะ นางบีก็ให้ลูกนะคะ มาอยู่กับเขา เนื่องจากว่านางบีบ่มีเงินตอนนั้นนะคะ แล้วบัดนี้นะคะ นางบีมีเงินแล้ว สิเฮ็ดจั่งใด เอามาคืนมาได้บ่ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เนาะหมู่เจ้าเนาะ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆ ค่ะ ทาครีมกันแดดไว้ให้มันขาวๆ เลยค่ะหมู่เจ้าค่ะ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆ ที่สิแบบว่า อยู่ซื่อๆ อยู่จู่ๆ ก็เอามาเลยจังซี่บ่แม่นนะ เอาขึ้นมาล้างมา เอาสวิงขึ้นมาล้างแล้วก็เทใส่ก่อนแหม จังซี่มันก็ตายหั้นแหล้ว
Have a big one with Priya.
แม่นค่ะ
Have a big one.
เรียบร้อยเหมือนเดิม นั่นกูบอกแล้ว เวลากูบอกว่ามึงเฒ่า กูบอกว่ามึงเฒ่า มึงบ่ยอมรับ มึงโยนปลา มึงโยนบ่พ้นสา
You got the cover or no?
อุ้ย กระจอกแฮง โยนปลาขึ้นส่ำนี่บ่พ้นสา
This one hurt.
ปลาดุกขึ้นไป ปลาดุกอย่าปล่อยเด้อ เอาใส่ถังเลยลูก
He can catch them.
เบิ่ง จับปลาบ่แล้ว ไปแล่นเล่นรถไถแล้ว
He can bring the food at home. Every day he go catch the fish.
เบิ่ง บากอติน จับปลายังบ่ทันได้แล้ว มันแล่นไปเล่นรถไถแล้วบัดนี้
มา มา มา
อันนั้นปลาดุก ไม่ต้อง ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา เออ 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 เห็นแล้ว เรียบร้อย พุ่น พุ่น เพิ่นจับแต่ตัวใหญ่เด้ อันผู้อยากจับปลานะ จับแต่ตัวใหญ่เด้